ค่ะ มื้อนี้มานา พ่อยัด ว่าสิมาหาตายัด คือบ่เห็นเลาน้อเห็นตั้งแต่แฟนเลานางพาอีหยังนี่พาบักบกปอกๆอยู่นี่ ยายทำอะไร
หาบก
พาบก
หาหมากบก
พาหมากบก ภาษาไทยเขาเอิ้นหมากบกบ่
ไม่รู้ เพิ่งมาได้ยินอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขออนุญาตมันเอามือเจ้าได้
<laughs>
เอา ไปเก็บมาแต่ไสนี่จ้ะ
อยู่ในป่านะ
อยู่ในป่า พาขายบ่
พาส่งให้ลูกชาย
พาส่งให้ลูกชาย
ขอนแก่น
ขอนแก่นปัดโธ
เขาจะมาเอา
เขาจะมาเอาเขาเอาไปขายบ่
เอาไปขายหรือไงก็ไม่รู้ ขายเขาทุกปี
เอาไปครัวเนาะ
เขาไปคั่วขายยังไงไม่รู้
ขายจังไดนี่
ขายไปกิโล50 บาท
ขายกิโลละ50ซื้อ10 บาท20 บาทก็บ่ขายบ่
จัก <laughs>
ซื้อไปคั่วกินนี่นะ พาแล้วจังสิ อยู่กันสองคนบ่
สองคน
สองคนตายาย แล้วทำไร่ทำนาไหม
ไม่ได้ทำเฝ้าสวนเขา
เฝ้าสวนเขา อันนี้เป็นเถียงนาที่เขาอยู่อาศัยแม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
โอ้ แล้วยายเป็นคนจังหวัดไหน
จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรี แล้วตอนนี้อยู่บ้านอะไร
บ้านนาคำหลวง
อยู่บ้านนาคำหลวง เอ้า อยู่ไกลๆทำไมมาอยู่ตรงนี้ มามีแฟนตรงทางนี้บ่
มันมีแฟนทางนี้ ไม่ได้แฟนอยู่แถวนี้
ป้าดโธ่ไกลปานนั่นก็ไปพ้อกันเนาะ เฮ็ดจังไดจังพ้อกันคุณแม่
อัน นั่นโทรศัพท์กัน ว่ากันทางโทรศัพท์
คุยกันทางโทรศัพท์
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 แล้วก็มาหากัน
แล้วก็มาหากันเลย อยู่กินกันมากี่ปีแล้ว
4 ปีนี้แหละ
4 ปีนี่ล่ะ
4 ปีนี้แหละใกล้จะหมดแล้ว
แล้วทำมาหากินอะไร
นี่แหละก็หาอย่างนี้แบบ หาตัดไม้มั่งอะไรมั่ง เผาถ่าน ไป
โอ้
เข้าสวนให้เขาไปตัดหญ้าตัดอะไรให้เขา
ฟังเอาเด้อพี่น้อง ข้าจะเป็นคู่กันนะ อยู่ไสอยู่ไสก็เป็นได้คือเก่าเพิ่นพ้อกันทางโทรศัพท์พะนะ
บ่ได้เห็นหน้ากันซ้ำเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็นหน้ากันเลยเนี่ย
เอา
คุยกันนะคุยกัน
เอาได้เบอร์มาแต่ไสบัดนี้
หมูเอาให้
อ้าว
หมูเอาให้ไม่รู้เรื่องเขาโทรไปหาเอา แล้วจึงมาหากันเอา
เพื่อนเอาเบอร์ให้แล้วก็โทรคุยกัน
เพื่อนเอาเบอร์ คุยกัน
เพื่อนยายบอกหรือว่าเพื่อนตาหยัด
บ้านนี้แหละคนเขาคนอยู่บ้านนี้แหละเขาเอาไปให้ เราตอนนั้นเราอยู่ขอนแก่นนะ
อ๋อ ตอนนั้นอยู่ขอนแก่น
เออเขาเลิกเบอร์ไปให้ แต่หยัดเราก็โทรโอ้
นั่นนั่นนั่นเอามือเราบัดนี้
<laughs>
<laughs> บ่เข้าบ่ล่ะ
เขาอยู่แต่ว่าบ่หลายหรอก้
เอ ยจังซั่นแล้วคันเว้าถึงความรักมันก็เป็นจังซั่นล่ะ
ให้ซื้อถุงมือให้อยู่วันนี้เขาจะถุงมือมาให้อยู่
อ๋อเออเออ
เราเพิ่งจะฟันวันนี้หนึ่งอ่ะ
อ๋อเพิ่งจะผ่าวันนี้
เออเพิ่งจะผ่า
อ๋อ
มีดมันพลิกเฉยๆเลย
ผู้เฒ่าจีบกันว่าจั่งใดฮะ
ฮักกันบ่ฮักบ่เลยบ่จ้า
บ่
มาบ่
ผู้ใดเป็นคนโทรก่อนจ้ะ
ก็ตาหยัดตัว
ตาหยัดโทรก่อนอ๋อ
ตาหยัดโทรไป
ก็เลยจีบกันตั้งโทรศัพท์
ก็เลยบอกให้กันมาหาอย่างเงี้ย
โอ้บัดนี้ตาหยัดว่า ยายเป็นคนขึ้นมาหาเราบ่ป๊าดคือใจแท้
จักมาหากันเองเลย หากันมาหา
เออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้ออยู่ตั้งกว้างตั้งไกล
มันไม่ใกล้ๆเนาะ
อืม
มาน้ำกันสองคู่ก็ตายไปแล้วทั้งสองเด็กคู่หนึ่งอะ
เอา มาอยู่ที่เนี่ย
เออบ้านนาคำหลวงอะมาอยู่ด้วยกันคู่หนึ่งอะตายทั้งสองตายแล้วผัวเมียนะ
เอา
ก็ตัวกับเมียเนี่ยตายเรามาด้วยกันสองคน
โอ้ มาด้วยกันสองคนกับยาย
อืม อืม
ผู้หญิงอีกคนนึง
อืม
ยายคนนึงใช่ไหม
เออมาด้วยกันสองคน
ยายมาเอากับตาหยัด
เออ
เออแล้วผู้หญิงคนนั้นก็มาเอากับ
ก็ตรวจ
ตาตรวจเออที่เขาเสียไปบางไอ้ที่
เออ เออ นั่นไปไม่กี่วันนะ
7-8 วันข้างหลัง
อืม
เออ
มาด้วยกันแหละต่างคนก็ต่างไม่รู้เรื่อง
ไม่เห็นหน้าชอบได้ยังไง
ไม่รู้ พากันมาเองเขาบอกมาเขาไปรับอยู่ที่ยังไงวัดนาคา
โอ้ ไปรับอยู่ที่นาขานัดกันตรงนั้น
เออ เออนัดกันไปรับเอา
ป้า
ทีนี้เห็นกันไม่รู้ของใครเป็นของใคร
ด
<laughs> ไม่รู้ของใครเป็นของใคร
เห็นกันน่ะไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่เวลาพูดออกถึงจำได้บ่
เออเห็นกัน เออ ทีนี้เราจำได้ว่า
จำเสียงพูดบ่
จำเสียงเราตะหยัดเรากำลังโทรศัพท์หากันกับเราอยู่
โอ
ที่ก้ลางคนของใครของใครของใครลงบันไดมา
เออ
ตะตรวจแล้วก็ลงมาตะหยัดก็ลงมาไอเราอยู่ใต้บันไดไม่รู้ว่าใครเป็นของใครว่าอย่างนี้
เออ เออแล้วยกโทรศัพท์คุย
เออเรายกเราโทร
ก็จำมาว่าคนนั้นแหละ
ไอโทรศัพท์นั้นเราคุยกันอยู่กับตะหยัดนะ
เออ จ้ะ
นั่นแหละยังถือว่าของ ใครของมันไง
แล้วคุณแม่เนี่ย มีลูกกี่คนสามีตายบ่
ตาย มีลูก
อืม
สี่คนผู้หญิงสองผู้ชายสอง
อืม
ตาย
สามีเสีย ก็เลยเป็นม่าย
เป็นไม้
เป็นม่ายนานหรือยังกี่ปีถึงมาเจอกับตาหยัดเนี่ย
หลายปี ว่ามัน10 กว่าปีคนแหละ
อ๋อ10 กว่าปี
ลูกก็ใหญ่หมดแล้วนะลูกคนเล็กก็เป็นทหาร
อ๋อ
ไม่ได้เป็นทหาร
อ๋อ
ลูกคนเล็ก
รู้สึกว่ามีความสุขดีอยู่ใช่ไหมมาอยู่แบบเนี้ย
อยู่ มีความสุขเรื่องสบายอยู่
สบายใจใช่ไหม
สบายใจแล้วมี
ที่ ที่โบราณท่านว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก
อืม
เออ
อยู่ได้
ความฮักเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไสก็อยู่ได้เนาะได้ว่าเฮาฮักกันเนาะ
อืม
เพิ่นพากินหยังก็กินเพิ่นพาอยู่หยังก็อยู่แบบนี้แล้ว
ไม่ค่อยสบายก็พากันไปหาหมอเมื่อวานนี้ก็ไปหาหมอด้วยกัน
เออ
ไปฉีดยาด้วยกันแหละ
ฉีดยาโควิดบ่
หมอเราเป็นไอ้นั่นไงเราเป็นอะไรไมเกรนอ่ะ
เป็นไมเกรน
ไอ้เราก็ตัวเราก็คันเป็นอะไร
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้แล้วก็ไปฉีดยาด้วยกันแล้วก็เพิ่งมาเมื่อวานนี้
อ๋อ
นอนพับนอนแพบอยู่กินยาวันนี้ไม่กินเลย
อืมก็ดูแลกันไปเนาะ
อืมเมื่อคืนแกก็นั่นไม่ได้หันใจไม่ออกอะไรไม่ออกเราก็ต้องนวดต้องบีบกันอยู่อ่ะ
อืม เออ ตาหยัดน่ะ
อืม
เขาเป็นโรคอะไร
ทั้งเป็นโรคหัวใจทั้งเราเป็นหลายๆอย่าง
อ๋อเขาเป็นโรคหัวใจเป็นหลายอย่าง
อืม เราเป็นหลายอย่าง
เออ ก็เบิ่งแยงกันไปเนาะ
เราทั้งเป็นโรคหัวใจนะ เราก็เป็นไอ้นั่น
แล้วมาอยู่ที่นี่อะทำอะไรบ้าง
อยู่สวนนี่แหละ
อยู่สวนทำอะไรบ้างมีปลูกพืชปลูกอะไรไหม
ทางป่า ลูกในหลังบ้านปลูกมะละกอปลูกพริกปลูกมะเขือหลังบ้านเนี่ย
เหรอ
เออ
ปลูกพอได้อยู่ได้กินแม่นบ่จ้ะ
มี จ้ะ
มา
มะละกอก็มีลูกมีอะไรแล้ว
มาพาไปเบิ่งดู พาไปดูหน่อยจ้า มาพาไปเบิ่งแหน่ โอ้ยผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าฮักกันเออความฮักนี่ มันก็บ่แบ่งชั้นวรรณะเนาะบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าหนุ่ม พระสงฆ์องค์เขาเจ้าก็ฮัก กันได้เนาะ นั่น โอ้อันนี้บ่มักบกน่ะไปเก็บมาน่ะเอาคือตากแดดเนี่ยคุณแม่
ตาช่วงมันจะเปิดทางง่าย
โอ้เฮาตากให้มันแห้งซะก่อนมันจั่งว่าผ่าง่าย
ถ้าเราให้ผึ่งแห้งๆมันหาง่าย
อ๋อจ้ะ
จะปลูกมะละกอไว้กินเฉยๆอ่ะ
อ้าว หมักกอเอียงมันคือต้นต่ำต้นเตี้ยแต่ฮะนี่
ไหนมันสตอไม่มีครับ
ฮะ
อืม ไม่มีสตอ
อันนี้หมากหยังนี่
นะ
นี่
หมักนาวใหญ่
หมากนาวไง
เออ
โอ้มันกระดกอยู่ตัวล่ะ
สุก
ปาด
เอาไปกินสิ
มันแซ่บบ่นี่มันสมบ่
ผมเห็นแต่เจ้าของเอาไปกินเลย เขามาเก็บไป
หมากนาวไงว่าติคุณ
มันเรียกว่านาวใหญ่เขาว่าไง
มะนาวใหญ่
อืม
เพิ่นปลูกไว้บ่นี่เจ้าของสวนเพิ่นบ่
เจ้าของสวนเขาปลูกไว้
โอ้นี่เด้แล้วก็มีพริก มีต้น มะเขือมีพริกแล้วก็มีต้นมะกอพอได้อยู่ได้กินปลูกผักว่าน้องมันแน่งไว้ตามประสาผู้เฒ่าเนาะ คุณแม่ได้จักปีแล้วจ้ะ อายุ
69
69 ปี
จะพอ70แล้ว
จะ70แล้วปีใหม่นี่ก็70
เดือนตุลานี่ก็ได้70แล้ว
โอ้ยมีหลังบ้านนี่ก็มี โอ้เต่าถ่านน้อยเฮ็ดไว้ถ้าใส่แม่นบ่จ้ะ
จ้ะ ได้ทีละ2 สอบ
ได้ทีละ2 กระสอบ เอาไม้มาแต่ไสค่ะ
ไปหาเอา เราก็ไถแล้วก็ไปเอามา
เฮ็ดพอได้ใส่เนาะ
ได้ทีละ2 สอบ
อันนี้บ่อนี่เลี้ยงปลาบ่นี่
ปลาเลี้ยง
เอามีหอยพร้อมตัวนี่
มีหอย เยอะ หอยเชอรี่
ปลาหลายบ่จ้ะปลาหลายบ่
ปลา500-600นี่แหละ
ปลา500-600ใส่เอาหัวอาหารเมื่อวานลงดูมันมี500-600อีหลีบ่
อุ้ยมันนับไม่ได้หรอมันไม่ขึ้น
เอามันก็จะขึ้นตัวมันจะขึ้นมากินอาหารน่ะ
ต้องตอนเช้า มันมากินตอนเช้า ตอนนี้ไม่ค่อยขึ้นหรอก
มันขึ้นก็ช่างมัน ปุ่นก่อไผ่ก่อไม้ก็มี อยากกินหน่อไม้ก็หากินนี่น้ำมูนี่ล่ะ วิถีบ้านๆผู้เฒ่า อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่น้ำหัวน้ำสวนอยู่น้ำ นี่เลี้ยงนกพร้อมตัวหัน
บัว นกเขามาให้เลี้ยง
นกเขาเอามาให้เลี้ยง อีหยังคือห้องอุดอุด บ่มันมีหมูพร้อมบ่เนี่ย มีหมูพร้อมบ่เตีย
มีหมู
นี่แล้วคนก็อยู่แบบนี้อันนี้ไม่นี่หยังเนี่ย
ไหน กล้วยไม้มันแห้ง
โอ้กล้วยไม้มันแห้ง
แกไปเอาไอ้นั่นใส่ไงแกเอาขี้หมูใส่มาเลยเป็น
มันเค็มตัว
ทีแรกมันงามงาม แกเอาขี้หมูไปใส่
นี่บ่ขี้หมูห้องอุดๆอยู่นี่บ่
เอานี่แหละใส่
เอาขี้หมูเฮาลงให้ปลากินบ่ได้บ่นี่
อุ้ย
ฮะ
บ่
บ่ได้บ่
ไม่เคยให้สักที
โอ้ หมูหยังคือตัวน้อยแท้คุณแม่
หมูไอ้นั่นเนี่ย เขาเรียก
หมูป่าบ่
หมูป่า
หมูป่า
หมูอูด
ขายบ่นี่
ฮะ
ขายบ่
ขาย2 ตัว
ขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละพันเนี่ยเจ้าของเขาจะเอาอยู่เนี่ย
กิโลนั่นน่ะ
ตัวหนึ่งไม่รู้กี่โล เขาไปแล้ว2 ตัวยังไง
มันมี4 ตัวบ่
จาง
เอามาจับแม่ มาจับเอาแม่
<laughs> ตรงแพงเราจับได้เปล่า
ต้องติดตัดตัวเมียน่ะ
นั่นเร็ว แต่ว่าเขาจับกันยากๆนะ
เขาจับจังไหน
เห็นเขาจับใส่ถุงอะ
ยายก็จับถุงไว้
จับไปเยอะข้างจับแต่ว่านั่นตัวแม่ตัวนี้จับตัวนี้คุณด้วยเนี่ย
ยายจับถุงไว้ เอาตัวที่มันบ่
โอ้ตัวนั้นมันจะกัดเท่าน่ะ
เอาตัวที่มันคุ้น
เพราะว่าจะเอาตัวเมีย
ตัวไหนตัวแม่
นั่นข้างล่าง
โอ้
เป็นทหารแต่กัดว่า
<laughs>
บักลาอีลา เพิ่นเสียไปไว้คอกอื่น
อยู่บ้านหลังใหญ่อยู่บ้านหลังใหม่อยู่บ้าน
จะอยู่บ้านหลังใหม่ลูก
เปลี่ยนให้
ไปอยู่บ้านหลังใหญ่แต่ยัดเราขายแล้ว
เขาจะให้รื้อคอกออกเลยว่าอย่างนั่น
เขาจะทำอะไร
เขาให้รื้อออกให้ไปทำทางนู้น
โอ้
เขาจะเอาออก
ให้เอาคอกหม้องนี้ออกเฮาไปเฮ็ดหม้องใหม่ถ้าเฮาสิเลี้ยงอีกแม่นบ่จ้ะ
เขาจะเอาคอกทางนี้ออก ยังไม่รู้เขาเลย นี่มันเจ้ายากนะถ้าเรานั่นแล้วเรายาก
บ่
อืม เราเฮ็ดเราจะเฮ็ดคอกใหม่
โอ้เฮาสิเฮ็ดคอกใหม่
อืม
เอาจับแม่
ผมว่าจับหลอกหน้าไป <laughs> กัดคน
เฮ้ยมันจะกัดแมวตัวมันกัด
<laughs>
จะให้เอายัดมาจับหรอก
ไก่ก็หลาย
ไปเอายัดมา
เดี๋ยวมันก็มาแล้ว5 โมง
ตัวผู้เนี่ยถ้าเยอะตัวผู้นี่คุณว่าเป็นหยังตัวเมียนะ
อืม โอ้ยไก่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พุ่นน่ะโอ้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 ยพองเป็ดพองไก่โอ้ยอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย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 
อ๋อ อยู่ในนี่ก็มีอั่นบักหอยเชอรี่มีคือสิมีหอยจูบอยู่เนาะนี่เนาะ
หอยจูบก็มี
หอยจูบก็มี
หอยจูบหลาย
บ่
อืม
เอาอีหยังเลี้ยงมันนี่
มีแต่ไอ้เราจะเอาหัวอาหารให้ปลาบะคนจะกินน้ำ
โอ้นี่เด่นป้าทั่วหลายอีหลีบักหอยน่ะ มึงดูมีแต่หน่วยหอยมึงดู
เออ เออ
อันนี้หอยโข่งนี่ยาย
ฮะ
หอยโข่งก็มีนี่นี่
มีหอยนั่นก็มีหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็มีเอามาเลี้ยงบ่
เอามาปล่อยไว้
เอามาปล่อยเอามาปล่อยใช่ไหม
มาปล่อยไว้
โอ้เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติเขาบ่ต้องเปลืองอีหยังมากมายตัวนี้
จูบมีหอยขมมีหยัง
มีหอยขมหอยจูบนั่นล่ะหอยจูบ
จูบไปเลยหอยขม
พุ่นน่ะมันกำลังใหญ่มันออกลูกน่ะเนาะ
เออ ยังไม่ได้งมมากินเลยหอยหอย
อืม ป่าธรรมชาติมีบ่นี่ปลาดุกปลาค่อมีบ่ป่าบ้านเฮาแหม
อยู่ในนั้นแหละ
มีปลาดุกเลี้ยงบ่
ปลาดุกเลี้ยงอยู่200
ปลาดุกเลี้ยง200
ปลานิล200
ปลานิล200
ปลานิลไอ้นั่นอีก100ปลานิลอะไรก็ไม่รู้
อ่า หุ่นนกแล้วก็มี ขันแล้วบ่นกนี่
โอ้ยขันนี่ <laughs> เห็นคนไม่ค่อยนั่นหรอก
เลี้ยงนกไว้ถ้าเบิ่งงามๆ หุ่น อยู่กันแบบนี้ล่ะวะติ ให้ถามแหน่คุณแม่ อัน เอากันมาเนี่ยเคยผิดเคยเถียงกันจักเที่ยบ่จ้ะ
บ่
โอ้
ไม่เคยผิดสักทีเลย4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วไม่เคยผิด
จ้ะ ไม่เคยผิดกันสักที ไม่ด่ากันสักที
ไม่ด่ากันสักที
แต่กับเมียเก่าเราก็ไม่รู้เลย <laughs> แต่ตอนนี้ไม่เคยผิดกันไม่เคยนั่นกันสักที
เออ เปรียบเทียบกับแฟนเก่าเขาเด้เป็นจั่งใด
ดีกว่ากันหนึ่ง
ดีกว่ากันมันสิดีคนละแนวแม่นบ่
เออนี่ดีคนละอย่าง
ดีคนละอย่าง แล้วมาแบบนี้ลูกเต้าเขารู้
ฮะ
ลูกเต้าทั้งบ้านเขาก็รู้อยู่
เขาก็รู้ ก็เขาคิดว่าซื้อที่ให้อยู่เนี่ย เขารู้หมดทุกเขามาแล้วเขาไม่เคยมาเที่ยวแล้ว แต่อยากก็เลยเคยไปอยู่นู่นเหมือนกัน
โอ้เคยไปอยู่ที่โน่นแล้ว
เคยไปอยู่ด้วย ไปแล้วก็มานี่ไง มาเฝ้าสวนทำสวนนี่แหละ
มาเฝ้าสวน เฝ้าสวนนี่เพิ่นนี่เพิ่นจ้างบ่
ไม่ได้จ้างหรอ มาอยู่เฉย
บ่ได้จ้างแต่ว่าเฮามาอยู่ซื่อๆเฮาก็ทำมาหากินของเฮาเองแม่นบ่
มีหน่อไม้มะม่วงมีของอะไรขายเขาก็ให้ขาย
โอ้
หน่อไม้มะม่วงมีอะไรขายเราก็ขายหมดเขาว่าอย่างนี้
เป็นพี่น้องกันอยู่บ่จ้ะเจ้าของสวนนี่
เป็นพี่น้องกันกับ
เป็นพี่น้องกับตาหยัด
พี่น้องกับตาหยัด
อ๋อ เป็นพี่น้องกับตาหยัด เอ้าไก่ก็เถียงกันแล้วบัดนี้เอ้า คนบ่เถียงกันแต่ว่าไก่เถียงกันบัดพี่น้องตีกันพร้อม <laughs>
<laughs>
เอา
เอาก็หลายเลยเอา
เอา
อ๋อจะพูดห้ามไม่ได้แล้ว
เอาตัวผู้ห้ามอ้าว บ่แม่นแย่งผู้บ่าวกันบ่ยาย
อืม
ฮะ
ไม่เคยตีกัน
<laughs>
อืม
คิดฮอดบ้านบ่มาอยู่จั่งซี้
ไม่ค่อยนั่น เฉย
เฉยๆมีความสุขดีอยู่
ๆอืม
เฮามักแบบว่ามันเป็นธรรมชาติดีแม่นบ่ อยู่นี่อิหยังก็สิบ่ค่อยได้ซื้อเนาะ
จ้ะ
แบบว่าเฮาสิหาได้กินได้เนาะหากินได้เนาะ
แล้วก็หากินเอา
คัน อยู่พู้นนี่ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มีเงินนี่คือเฮาอยู่บ่ได้เนาะ อยู่บ้านนอกคอกนาอยู่อีสานเฮาจั่งซี้แหมเฮา
บ้านนอกคอกนาแบบเหมือนกันแหละแต่ว่าทางหากินได้ แต่นี้เราก็หากินได้ง่าย
หากินได้ง่ายกว่ากัน
อืมหากินได้ง่าย
หาปูหาปลาหากุ้งหาหอยกินนี่ล่ะติ
อืม
โอ้ยอายุหลายปานนี้แล้วเพิ่นก็สิไปหารับจ้างรับบายบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปรู้ไหวเลย
เออเฮาก็กินเงินเดือนผู้เฒ่าไปนำแน่เนาะ
หากิน ลูกเต้าก็ส่งมาให้กินอยู่
นั่น
เดือนละ1,000 2 คนก็2,000ส่งมาให้อยู่
ส่งมาให้พอได้กินได้ใช้เนาะ
เขาได้กินได้ใช้ไป คนหนึ่งก็หาเขาซื้อเอาอย่างมาให้ คนหนึ่งก็ส่งเงินให้ มาเขาเดือนหนึ่งเขาก็มาทีหนึ่ง
ลูกน่ะ
เอาข้าวมาส่ง
เอาข้าวมาส่ง
ข้าวมาให้กิน แต่ปชายก็ส่งเงินมาให้ เดือนละ1,000
ส่งเงินมาให้แม่เดือนละ1,000
อืม ลูกผู้หญิงนั่นก็มาหาแม่
ลูกเคยบอกไหมว่าแม่กลับบ้านเถอะ
เขาชวนกลับอยู่แต่ว่าไม่กลับ
บอกกลับ
อืม
สงสารตาหยัด
เราสงสารที่ว่าไม่มีคนรู้ไม่มีคนอยู่กับเรา เราเป็นอะไรมาก็ไม่มีคนดูเราน่ะนะสงสารแก
โอ้ย่านมุ้ยผู้เบิ่งเราเวลาเราบ่สำบาย
อืม เออ ลูกเราก็ไม่ค่อยมาอยู่ด้วยนะ สงสารแก
เราก็มีลูกอยู่ตัวละบ่ตาหยัดน่ะ
ลูกเราก็สี่คนเหมือนกัน
โอ้ เราเป็นหม้ายบ่
ฮะ
ตาหยัดเราเขาเป็นหม้ายหรือว่าเมียตายหรือเมียหย่า
เมียทิ้งเมียหย่า
โอ้เมียทิ้ง
เมียทิ้ง
อุ้ยตายแล้ว
เมียหนีไปเอาคนใหม่
โอ้เมียหนีไปเอาคนใหม่ คนเฮามันศีลบ่เสมอกันมันเบิดบุญต่อกันแล้วแม่เอ้ย คันเพิ่นบ่ปาเจ้าก็บ่ได้ <laughs> โอ้ยนี่ได้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ ค่ะสิเป็นคู่เป็นคิมกัน ยกโทรศัพท์คุยกันซื่อๆบ่เห็นหน้ากันก็มาอยู่นำกันได้3 ปี 4 ปีแล้วพะนะละวาน่ะ คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อแม่แต๋ว
ชื่อแม่แต๋ว สิมีอิหยังฝากบ่จ้ะ มีอิหยังฝากบ่ มีอิหยังฝากเพิ่นบ่ซุมที่เพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ยมีอิหยังฝากเพิ่นบ่ หืม
มีแต่บอกบก
<laughs> มีแต่บักบกจะไปฝากใครล่ะ จะฝากคนไทยบ่
คนไทยแต่ไม่รู้จะเอาไม่เอาแล้ว
<laughs>
โอ้
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ วิถีชีวิตไทบ้านเฮา เพิ่นก็อยู่กันได้เฒ่าแล้วบ่ว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็ฮักกันได้คือเก่าโอ้ยยายเจ้าไปจับไก่เจ้าดูออกดูมันตีกันพุ่นน่ะลูกมันฮ้องแซวๆอยู่
มันตีโลดตีกันโลด จำไม่ออกหรอก
ฮะ
เคยตีกัน
มันเคยตีกันบ่
เออ เคยตีกันแหละ ตีเลยไม่ได้ปิ้งเลย
จะได้ปิ้ง
ตายหรอก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า